คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม เรื่องจากเมล
คือเรื่องจากเมลวันนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเครียดมากค่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องพิมพ์ใหม่หมดเลย
เอาทำไมอ่ะ
คือคราวที่แล้วพี่จำได้ไหมคนที่เขาส่งมาจากเรื่องเหตุเกิดที่แฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ
อ่า
เขาส่งเป็น EMS มา
ใช่
ครั้งนี้เขาก็ส่งเป็นจดหมายอย่างนั้นมา
อ่า
แล้วหนูต้องแก้ไขด้วยการพิมพ์ใหม่หมดเลย
ทำไมไปแก้ของเขาอ่ะ เราไม
หนูไม่อ่ยากให้มันเป็น feel ของการเขียนเนี่ยหนูอยากเล่าในแบบที่เป็นสไตล์ของเราเอง ก็เลยรบกวนว่าคราวหน้าไม่ต้องลำบากปริ้นก็ได้ค่ะอีเมลดีเหมือนเดิมดีแหละ
อ๋อ แต่ยังยึดถือต้นฉบับเขาไว้เหมือนเดิมป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค เชิญ
คือเรื่องนี้ถ้าใครจำได้ก็คือคนที่ส่งมาคือพี่ที่ส่งมาในเรื่องเหตุเกิดที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ
อืม
เขาบอกว่าเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเหตุเกิดที่จาการ์ตา
อุปจาการ์ตาจาการ์ตานี่อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อจากที่แฟรงก์เฟิร์ตใช่ค่ะ
ใช่ป่าวะ จาการ์ตาอินโดนะเออ
ใช่ค่ะ คือพี่นิวจากเรื่องที่แล้วเนี่ยที่เขาเป็นอดีตลูกเรือสายการบินตะวันออกกลางสายการบินหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าประสบการณ์สยองสยองที่ได้พบเจอในประเทศอื่นๆมีอีกเยอะ
อืม
ครั้งนี้ที่จะเล่าค่ะเป็นประสบการณ์ที่เกิดที่จาการ์ตาอินโดนีเซียเนี่ยแหละ
อืม
ต้องบอกว่าจาการ์ตาเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ลูกเรือนะพี่จะขอแลก flight กันบ่อยที่สุดที่หนึ่ง
อืมอืมอืม
เพราะว่าเรื่องราวแปลกๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับลูกเรือต่างชาติมากกว่า
ไม่ค่อยอยากไปเหรอ
คือแค่จะไปที่เนี่ย
อ่า
แล้วก็สายการบินเขาเหมือนกับจะ co ให้พักกันที่โรงแรมโรงแรมนี้
อ่าอ่า
แล้วลูกเรือชาวอินโดจะไม่มีใครมานอนพักโรงแรมนี้เลย
ไม่ค่อยมีใครอยากมาแสดงว่ารู้
ใช่หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามาประเทศเขาเขาอาจจะอยากกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม
เรื่องที่กำลังจะเล่านี้ค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงแรม5ดาว
อืม
แล้วก็โรงแรมเนี้ยเขาบอกว่าชั้น7เลื่องชื่อมาก
อืม
เขาว่ากันว่าถ้ามีลูกเรือที่พักชั้นนี้เมื่อไหร่เนี่ย คืนนั้นสังเกตได้เลยว่าจะมีลูกเรือมานั่งออกันที่ล็อบบี้อยู่บ่อยๆตอนกลางคืน
เฮ้ย
เหมือนไม่อยากนอนอยู่ในห้องอ่ะ
เออ
หรือไม่ก็ลูกเรือค่ะจะเช็คเอาท์ก่อนเวลาหลายๆชั่วโมงเลย
เออ
คือเรื่องราวแปลกๆที่ลูกเรือมักจะมาเล่าให้ฟังก็คือตอนกลางคืนดึกๆอะค่ะเขามักจะได้ยินเสียงดนตรีแนวระบำชวา
อืม
หรือระบำบาหลีดังเข้ามาในห้อง
อ่า
แล้วเสียงอะมันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆดังขนาดที่ว่าดังไปทั่วทั้งชั้นจนลูกเรือนอนไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยต้องโทรไปที่ล็อบบี้ค่ะเกี่ยวกับเสียงที่มันดังอะ
อืม
พอเขาแจ้งไปแบบนั้นเจ้าหน้าที่โรงแรมก็จะแจ้งกลับมาว่า ขอโทษนะคะทางโรงแรมไม่ได้เปิดเพลงหรือว่าไม่ได้มีการจัดแสดงมหรสพใดๆทำให้ลูกเรือเนี่ยเขาก็สงสัยกับเสียงที่ได้ยิน
อืม ครับ
บางคืนมันก็จะมีเสียงโทรศัพท์ที่อยู่ในห้องของโรงแรมแต่ละห้องอะค่ะดังขึ้น
อืม
ซึ่งมันจะดังกันเป็นเวลาเดิมๆก็คือตี 2ถึงตี 3
อืม
แต่พอรับสายเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงใครตอบรับกลับมา
อืม
เสียงโทรศัพท์เนี้ยไม่ได้ดังขึ้นแค่ห้องใดห้องหนึ่งนะพี่แต่มันดังขึ้นหลายห้องมากเลย
อืม อืม
ในชั้น7เนี่ย ส่วนเหตุการณ์ที่เพื่อนของพี่นิวมาเล่าให้ฟังก็คือ
อืม
มีอยู่คืนนึงค่ะที่แกหลับอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงตัวที่ล็อกเปิดประตูมันดังแกรกเบาๆ
อืม
แกก็เลยลืมตาขึ้นมาด้วยความงัวเงียค่ะ
ครับ
พอมองไปอ่ะก็ปรากฏว่าเขาเห็นว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดออกแนวแม่บ้านอ่ะ
อืม
มีฮิญาบคลุมอยู่ที่หัว
ครับ
กำลังเช็ดตู้โต๊ะทีวีอยู่ค่ะ
อืม
คือเพื่อนพี่นิวเขาเนี่ยเขาเพื่อความมั่นใจเขาก็เลยเอื้อมมือไปเปิดไฟที่หัวเตียง
อา
พอเปิดไฟปุ๊บแม่บ้านเนี่ยรู้ว่าเพื่อนพี่นิวตื่น ก็หันหน้ามาแล้วก็โค้งให้หนึ่งทีพร้อมกับยิ้มให้เหมือนธรรมเนียมปฏิบัติของพนักงานโรงแรมที่ปฏิบัติกับลูกค้าค่ะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นแม่บ้านคนนั้นพี่หันหลังกลับไป
อืม
แล้วเดินทะลุประตูห้องออกไปเลย
ครับ
เพื่อนพี่นิวเนี่ยเขานั่งช็อกอยู่หลายนาทีเลยค่ะพอรวบรวมสติได้ก็รีบหยิบคีย์การ์ดวิ่งลงมานั่งที่ล็อบบี้
อืม
พอนั่งทำใจได้พักหนึ่งอ่ะปรากฏว่าแป๊บเดียวเอง
อืม
ก็มีลูกเรือที่เป็นชาวอินเดีย
ครับ
แต่ว่าชาวอินเดียคนนี้พักอยู่ห้องฝั่งตรงข้ามกันนะเขาวิ่งหน้าตาตื่นมาที่ล็อบบี้เหมือนกัน
อืม
พอถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเจออะไรลูกเรือชาวอินเดียก็เล่าเหตุการณ์ที่ได้เจอให้ฟังค่ะ
อืมอืม
ซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
ในระหว่างที่เขาคุยกันก็มีลูกเรืออีกหลายคน
อืม
ที่พักชั้น7เหมือนกันวิ่งหน้าตาตื่นลงมาแล้วก็พูดว่าสิ่งที่เขาเจอก็เหมือนที่เพื่อนพี่นิวอะเจอ
อืมอืม
ก็สรุปเหมือนกับว่าแม่บ้านคนนั้นอะเขาเข้าไปทำความสะอาดเกือบทุกห้อง
อืม
ที่อยู่ชั้น7
อืม
ในเรื่องของความแปลกของชั้น7อะพี่มันไม่ได้มีแค่นั้น
อืม
คือตัวพี่นิวเองอะค่ะเขาบอกว่าเขาก็มีเรื่องราวแปลกๆที่ได้เจอในชั้น7มาเหมือนกันนะ
อืม
พี่นิวบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาขณะที่เขาหลับอยู่ค่ะ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงดนตรีระบำแบบบาหลีหรือชวานั่นแหละดังขึ้น
อืม ครับ ครับ
พี่นิวเขาก็เลยลืมตาขึ้นมา ด้วยความที่เขาเป็นคนนอนเปิดไฟอยู่แล้วเขาก็เลยเห็นเต็มๆเลยค่ะ
อืม
เขาบอกว่าคือปลายเตียงเขามันก็จะเป็นไม่มีอะไรใช่ไหม
อืม
แต่ว่าด้านซ้ายอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำแล้วก็พอเยื้องๆกับห้องน้ำก็จะเป็นประตูเป็นตู
อืม้
ที่เป็นลักษณะแบบบานพับนะพี่
ครับ
คือตู้นั้นอ่ะข้างๆก็จะเป็นกระจกเขาบอกว่าขณะที่เขาเพ่งมองไปเขาเห็นเต็มๆว่า
อืม
ประตูตู้ที่บอกว่าเป็นบานพับอันนั้นอ่ะมันค่อยๆเปิด
ครับ
แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดแล้วก็ปิดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เปิดปิดอยู่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะพี่นิวเขาก็รีบลุกขึ้นมานั่งแล้วก็จ้องไปที่ตู้พร้อมกับคิดว่าเขาอ่ะไม่ได้ใส่อะไรไว้ในตู้เลยนะ
อืม
แถมก่อนนอนอ่ะตู้ก็ปิดปกติทำไมตอนนี้มันถึงเปิดเองไง
ครับ อืม
หลังจากนั่งงงอยู่พักหนึ่งพี่นิวเขาก็เลยเอาสร้อยพระอะค่ะที่วางไว้ตรงหัวเตียงมาถือ
อืม
แล้วก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเดินไปดูที่ตู้ดีกว่า ด้วยความที่ตู้ใบนี้อย่างที่บอกคือด้านข้างเป็นบานกระจก
ครับ
พอเดินเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมพี่นิวเขาก็สังเกตเห็นว่า มันมีเงาแวบไปแวบมาในกระจกตรงด้านหลังของพี่นิวอะค่ะ
อืม
ซึ่งพอหันหลังไปมองก็ปรากฏว่าไม่เห็นอะไร
อืม
พอเขาเอามือไปจับตรงมือจับของตู้เปิดประตู ปับ
ครับ
พี่นิวก็มองเข้าไปข้างในปรากฏว่าทางตู้ไม่มีอะไรเลย
อืม
เขาก็ส่องจนแน่ใจนะพี่ว่ามันไม่มีตัวอะไรอยู่ข้างในนะเขาก็ปิดตู้แล้วเดินหันหลังกลับไปที่เตียงค่ะ
อืมอืม อืมอืมครับ
ขณะที่ยังเดินไม่ถึงที่เตียง มีเสียงตู้เปิดอีกแล้วอะ
อืมอืม
พอหันกลับไปมองปรากฏว่าตู้ใบนั้นเปิดเอง
อืม
แล้วก็ปิดเองต่อหน้าต่อตา
ครับ
พี่นิวช็อกมากแต่ว่าด้วยความที่เขาเหนื่อยจากการทำงานนะคะ ก็เลยคืนนั้นเขาก็เลย อธิษฐานว่าขอให้ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
อืม
แล้วก็นอนสวมสร้อยพระแล้วก็หลับไป
ครับ
คือหลายคนอาจจะงงว่าทำไมพี่นิวจิตแข็งอะไม่กลัว
อืม
คือทั้งหมดก็ต้องเป็นเพราะว่าพี่นิวแกโตมาในบ้านที่มีเสาตกน้ำมันอยู่อะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยได้เจอเรื่องแปลกๆมาตั้งแต่เด็ก
อื
เขาบอกว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเขาจะนำมาเล่าให้ฟังทีหลังนะ
ม อืม
เรื่องมันไม่ใช่แค่นี้ค่ะพี่
อืม
มีอีกคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับกัปตันชาวมาเลเซีย
ครับ
พักชั้น7เหมือนกัน คืนหนึ่งขณะที่นอนหลับอยู่กัปตันบอกว่าแกได้ยินเสียงดนตรีพื้นบ้านแบบที่บอกมาเลย
อ่า
เสียงดนตรีนั้นอ่ะมันค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นจนกัปตันแกลืมตาขึ้นมาปรากฏว่า
อืมอืม อืม
เตียงที่เขานอนอยู่อ่ะมันเริ่มสั่น
ครับ
แล้วก็สั่นแรงมากๆค่ะเขาพยายามขยับตัวจะลุก
อืม
ก็ลุกไม่ได้ขยับไม่ได้
ครับ
กว่าจะหลุดออกมาเนี่ยปรากฏว่าเขาเหนื่อยมากๆพอหลุดออกมาได้ปุ๊บกัปตันเขารีบวิ่งไปที่ล็อบบี้
อืม
แล้วก็ขอเปลี่ยนห้องทันที
ครับ
ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงแรมเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามันไม่มีคำตอบนะ
อืม
เพราะอย่างที่บอกตอนแรกก็คือลูกเรือชาวอินโดเนี่ยจะไม่มีใครพักที่โรงแรมนี้เลย
ครับ
ส่วนแม่บ้านในโรงแรมเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักไง พอไปถามฟอนต์ฟอนต์ก็ไม่บอกอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยกลายเป็นที่รู้กันว่าถ้าใครจะต้องมาพักที่เนี่ย
ครับ
ให้เลี่ยงห้องพักที่อยู่ชั้น7
อืม
แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้อะก็ต้องพกของขลังที่เขายึดถือกันมาเอง
อืม
คือต้องทำทุกอย่างให้ตัวเองได้พักผ่อนมากที่สุดอะ
ครับ
เพราะว่าสายการบินตะวันออกกลางค่ะเขามีกฎระเบียบที่เคร่งครัดมาก
อืม
ซึ่งถ้าเกิดมันมีความผิดพลาดในระหว่างการทำงานเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมา
อืม
อืม
พูดถึงอินโดนะเขาก็มีความเชื่อ ใกล้ๆคล้ายๆเราจริงๆนะ โดยเฉพาะเรื่องผีเรื่องสางเนี่ย
อืม
คล้ายๆบ้านเราเลยบรรยากาศในหนังผีอะพูดง่ายๆคล้ายบ้านเรา
โอ้ยน่ากลัวหนังอินโดน่ากลัว
เออหนังผีอินโดน่ากลัว ผมเข้าใจเลยว่าอ๋อที่ถ้าสมมุติว่าลูกเรือชาวอินโด
อืม
รู้ว่าจะต้องมาพักโรงแรมเนี้ย
อืม
จะไม่มีใครมาพัก
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เมื่อกี้บอกว่าอ๋อเขาคงไปพักที่บ้านเขา
อืม
แต่อย่าลืมว่า คนที่เป็นอยู่ในประเทศอ่ะเขาจะรู้ประวัติความเป็นมา
อืม ใช่
สมมุติว่าเป็นลูกเรือบ้านเราแล้วต้องมาพักโรงแรมหนึ่งที่มันดันมีประวัติเรื่องเล่าว่าที่เนี่ยโอ้โหมีผี
อืม มี อืม
เขาก็ไม่นอน
อ๋อหนูไปนอนที่บ้านดีกว่า
ก็ใช่ป่ะ
ถึงแม้จะต้องขับรถ5 ชั่วโมงเหรอ
มันก็เป็นไปได้ว่าอ๋อคนที่เป็น ลูกเรือต่างชาติไปนอนแล้วส่วนมากจะเจอเพราะมันไม่มีลูกเรือที่เป็นในประเทศเขาไปนอนไง
อืม
นะครับ ไม่รู้ว่าประวัติความเป็นมาอะไรยังไงแต่ถามว่าบรรยากาศผีอินโดน่ากลัวไหม น่ากลัวครับ
น่ากลัวมากๆก็คือก่อนเข้ารายการใช่ป่ะหนูก็เปิดดูเพลงว่าเพลงของเขามันเป็นแนวไหน
เออ เออ
ตัวเพลงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ภาพของคนที่กำลังร่ายรำเนี่ย
อ่า อ่า
น่ากลัวมาก
นะครับก็จะเป็นเพลงแนวคือเพลงอินโดอ่ะก็จะใกล้ๆใกล้ๆนะไม่ได้บอกว่าเหมือนเปียบเพลงใต้ของไทย
ๆอืม
ศิลปะทางภาคใต้ของไทยใกล้กับอินโด
ค่ะ
คล้ายๆกันใกล้ๆกันมีปี่ชวาใช่ไหมเหมือนกัน
อืมไม่รู้
แล้วก็มีเรื่องของการแต่งกายก็ เกือบจะใกล้ๆกัน
ก็คล้ายๆไทยแล้วนะอืม
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับแต่ที่วีวีเปิดดูอ่ะผมก็ดูแล้วน่ะ เขาต้องทำหน้าตาแบบตาโตๆ
ถมึงทึงถามแบงค์อยู่ไปว่าต้องทำแบบนั้นเขาบอกว่าก็เหมือนข่มข่มมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่ากลัวมากเลยการแต่งหน้าของเขาอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันน่ากลัวสำหรับเราแต่ของเขาอาจจะมองว่าเนี่ยคือศิลปะที่ดูแล้วมัน
อืม สวยงามเหรอ
สวยงามมันอะไรของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วความสวยงามก็ยิ้มก็ได้ไงยิ้มยำไปแล้วก็ยิ้มไปก็ได้ไง
อืม มันเป็น character พี่เป็น character
อาจจะเป็นแบบ สักอย่างหนึ่งนะครับผมจำได้มีอยู่ปีหนึ่งไงที่เราไปUniversal สิงคโปร์
ค่ะ
มันจะมีบ้านผีสิง5หลัง
อืม
ที่มันเป็นทาง ฟากฝั่งเอเชีย
อืม
จะมีหลังหนึ่งที่เป็นบ้านผีอินโด
ค่ะ
เดินเข้าไปผมจำได้สิ่งแรกที่คือมันเป็นบรรยากาศทางเดินเริ่มมีต้นกล้วยอยู่โอ้โหมันใช่เลยมันคือบ้านเรา
อืมอืม
มันก็เลยทำให้มันดูน่ากลัว
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงหนังผีอินโดนะครับที่ฉายอยู่ในสตรีมมิ่งต่างๆมันก็น่ากลัวนะเอาจริงๆด้วยบรรยากาศ
อืม มันมีเรื่องหนึ่งที่เราเคยแจกด้วยนะที่เป็นหนังอินโดพี่จำได้ไหม
ไอ้นี่ไงอิมเพติโก
ใช่ที่ตอนนี้มีใน Netflix แล้วด้วย
บ้านเกิดปีศาจ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
บรรยากาศเอาจริงๆน่ากลัวนะ
ใช่
แล้วก็เอาจริงๆวันนั้นดูในโรง เรียนตามตรงว่าดูไม่รู้เรื่อง ไม่ get
เครียด
ไม่เข้าใจ
อืม
ว่าเขากำลังนำเสนอถึงอะไรพอมาดูอีกรอบนึงใน Netflix
ค่ะ
เข้าใจละ มันเป็นความเชื่อของเขา
อืม อืม
มันเป็น
ผีในคนมากกว่า
ผีปอบอะผีปอบในรูปแบบของเขาอะ
อืม ใช่
นะตอนจบนะอันนี้ผมเล่าได้เพราะหนังมันนานมากแล้วส่วน
แต่ใครยังไม่ได้ดู
ไปดูได้
<laughs> สนุก
เดาทางไม่ถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม จริง
นะครับแต่เลือดเนี่ยเป็นถังเลย อย่างโหด
อืม
นะครับแล้วก็ บรรยากาศป่าช้ากูโบใครที่ ฟัง The Ghost Radio แล้วมีคนเล่าเกี่ยวกับกูโบนึกภาพไม่ออกไปดูหนังเรื่องนี้ชื่อไทยว่าบ้านเกิดปีศาจ
อืม
อิมเพติโกนะครับน่ากลัว บรรยากาศน่ากลัว
รู้สึกว่าที่ในหนังเรื่องเนี้ยในสุสานเขาก็คล้ายๆกับเกาะผีที่เราไปเลยนะ ป่ะเออ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆกัน นะฮะ แล้วก็ อืมอืมอืม
แต่สาวอินโดสวย
ใช่ไหม
สวย
อันนี้เขาบอกอยู่อินโดพอดีครับ ลองเข้าไปดู
ถ้าอยู่อินโดพอดีก็ลองสืบสืบแล้วก็มาเล่าให้เราฟังหลังไมค์บ้างก็ได้นะ
เขาจะเป็นสไตล์นะอินโดเวลาไปพักนี่สไตล์บาหลีใช่ไหม
อืม
เออเขาเรียกสไตล์บาหลีก็จะเป็นไม้ไม้
มันจะเป็นแนวนี้ทั้งหมดเหรอพี่
ก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะส่วนมากจะเป็นไม้ไม้
นึกว่าเที่ยวยักษ์ต้องไปบาหลีแหละ
บาหลีบาหลีอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวยักษ์ต้องไปบาหลีแหละ
ไปทำไมอ่ะ
ก็จะได้ไปดูไง
ไปดูอะไรอ่ะ
ไปดูบาหลี <laughs> ไปดูระบำ
ไปดู
<laughs> เอ๊ะดูเลย
ระบำอะไร ไปไหน
ไปบาหลี
เอาเมืองไทยให้รอดก่อนเนี่ยเอาให้ครบ77จังหวัดก่อน เนี่ยถ่ายมาเนี่ยยังวนอยู่แต่ภาคใต้เนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย อีสานก็ไปนิดนึงยังมีจังหวัดอื่นที่เรายังต้องไปกันอีกเยอะแยะมากมาย เที่ยวเมืองไทยให้ครบกันก่อน
อืม
นำเสนอเรื่องราวของเมืองไทยให้ครบกันก่อน
ค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android